รู้สึก ตื้นตันใจที่พระทั่วประเทศมาที่นี่ประมาณ หกร้อยห้าสิบเก้า รูปอะค่ะ แล้วก็มีความยินดีมาก มีความสุขที่พระท่านได้มาโปรด เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ สึนามิมาก่อน ท่านก็เคยมาที่นี่ ค่ะ แล้วก็จะได้โปรดชาวบ้านที่นี่ด้วยอะค่ะ
My name is Carman. I'm from originally from Italy and Hungary. My family, but I live,
Italian.
yeah, but I live in New Zealand for a long time. And I live in here now for seven years in Thailand. And I don't go nowhere because I love Thailand and I find what I wanted. I find Buddha, and that's it.
Yes.
I stay in Thailand. Yeah.
And h- how do you feel when you come and help here in uh,
I like, I like to help everything what I can. I, you know, it's four or five years ago, I, I go to one place and make in Takuapa, they make meditation, Vipassana. I never try. And then I just, I just do it, and I, I love, and that's it. And I don't looking for nothing anymore. I find my reason for, for my life. So I love Thailand. And
เขามาอยู่ที่เมืองไทยแล้วเขาก็รู้สึกว่ามีความชอบกับ กับอ่าศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าพอเขามาอยู่นี่แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเจออะไรละเขาเจอสิ่งที่เขาต้องการละ เจอคนไทย เจอคนไทย เจอพุทธ เมืองพุทธแล้วเขามีความสุข
การไปปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ใช่ไปตามใจตนเองนะ คือไปขัดเกลา ไปขัดเกลาก็คือไปขัดจิตขัดใจกิเลสตัณหาความอยากอยู่สบายอยากกินสบาย ถ้าเราไม่ไปขัดเกลาก็ไม่รู้เราจะไปปฏิบัติทำไม ถามว่ามาทำทำไม อันนี้คือมาฝึกตน ให้เราอยู่ง่าย กินง่ายทีนี้ กินง่ายก็กินตามที่โยมศรัทธาโยมทำบุญโยมใส่บาตรเนี่ย ไม่ได้ไปเรียกร้องอะไร เพราะว่าพระอาศัยชาวบ้าน ชาวบ้านศรัทธา มีอะไรทำบุญเราก็ต้องรับ ที่มันไม่ผิดพระธรรมวินัย ที่มันเหมาะสม ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยเราอย่าเป็นหลงอย่าไปดีใจนะว่าโยมทำบุญใส่บาตรเยอะ เราเนี่ยจะเป็นหนี้ทุกคำข้าว หนี้ทุกหยดน้ำ ที่เราได้กินที่เราได้ฉันที่เราได้ใช้ ตั้งแต่เท้าเนี่ยรองเท้าถุงเท้า จนมาถึงจีวร จนมาถึงเส้นผมที่เราเอามีดโกนใบมีดที่เรามาปงมาโกนผม ทุกอย่างนะโยมถวายมา บาตรก็ดี กดเต็นท์ บริขารเครื่องใช้ทุกอย่างถ้าเราไม่เป็นพระนี่โยมจะมาถวายไหม โยมจะมาทำบุญโยมจะติดตามเราไหมเนี่ยอยู่ที่นี่พ่อแม่เราก็ไม่มี แต่ว่าโยมดูแลอุปถากเราเหมือนเราเนี่ยยิ่งกว่าลูกของโยมอีก ฉะนั้นการบริโภคขบฉันของพระนี่จึงต้องพิจารณาขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ